เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของน้องน้ำตาลนะคะ น้องน้ำตาลเดอะสตาร์ 5 หลังจากที่ป่วยมีเลือดออกทางปากและจมูกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ที่สุดเมื่อคืนที่ผ่านมา ตี 2:17 นาที น้องน้ำตาลเสียชีวิตแล้วค่ะ โดย Facebook คุณพ่อของน้องน้ำตาล โพสต์ภาพนี้ของลูกสาวนะคะ พร้อมกับข้อความระบุว่า ลูกน้ำตาล บุตรศรัณย์ ทองชิว จากไปแล้วอย่างสงบและสวยงาม เมื่อเวลา 2:17 นาทีขอบคุณทุกท่านที่ห่วงใย สงสารลูกจับใจ หมวดรัน น้ำตาลเดอะสตาร์ น้องน้ำตาลเดอะสตาร์นั้นมีชื่อเสียงโด่งดังหลังจากที่เธอมาเล่นละครซิทคอมทางช่อง3ของเรานะคะ รับบทเป็นหมวดรัน ในซิทคอมผู้กองเจ้าเสน่ห์ ถือว่าเป็นละครที่สร้างชื่อให้กับน้องน้ำตาลจนเป็นที่รู้จัก
แมงหวี่เข้าตาเหรอคะ
นอกเหนือจากงานร้องเพลงที่เธอรัก เธอก็มีงานการแสดง หมวดรันก็จะอยู่ในใจของคุณพ่อครอบครัวและแฟนๆตลอดไป
คุณชื่ออะไร คุณรู้จักผู้หญิงพวกนี้ไหม
พี่สาวของน้องน้ำตาลก็คือคุณน้ำพึ่งโพสต์ Facebook เมื่อตอนประมาณสัก 1:26 นาทีนะคะ เขียนข้อความว่า please don't take my sunshine away แปลเป็นภาษาไทยก็คือโปรดอย่าเอา my sunshine ของฉันไป ก็หมายถึงน้องน้ำตาลนั่นเองนะคะ เปรียบเสมือนแสงพระอาทิตย์ที่ส่องสว่างในครอบครัว ตัวน้องสาวของน้องน้ำตาลคือน้องน้ำทิพย์ ก็โพสต์ IG เมื่อตอน 2 ทุ่มก่อนที่พี่สาวจะจากไป เป็นภาพกอดกันอยู่ที่สนามบินนะคะ ครอบครัวนี้มีลูกสาว3คนค่ะ น้ำผึ้ง น้ำตาล แล้วก็น้ำทิพย์เป็น3สาว จริงๆเมื่อวานนี้น้ำทิพย์น้องสาวก็มีการโพสต์ข้อความส่งกำลังใจถึงพี่สาวนะคะ โดยที่ระบุ เขียนเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทยก็คือเรามีกันและกันมาตลอดชีวิต ไม่เคยต้องการอยากจะเจอพี่เท่านี้มาก่อน Just come back กลับมานะ I'm waiting for you ฉันรอพี่อยู่ แต่ที่สุดเมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะ 2:17 นาที น้องน้ำตาลจากไปแล้วอย่างสงบ เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายหลังจากที่น้องน้ำตาลถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลศิริราช ทีมแพทย์ของโรงพยาบาลศิริราชนำโดยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศิริราช พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรัญญา สากิยลักษณ์แพทย์ประจำสาขาวิชาศัลยศาสตร์หัวใจและทรวงอกภาควิชาศัลยศาสตร์เจ้าของไข้ ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมกับพี่สาวก็คือคุณน้ำผึ้งแล้วก็พี่เขยของน้องน้ำตาลนะคะ โดยที่แพทย์เนี่ยระบุว่าเคสของน้องน้ำตาลเป็นเคสหายากค่ะ อาการทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการที่มีเลือดไปอุดตันที่ปอด ทำให้อย่างที่คุณแม่เคยเล่าเอาไว้นะคะก็คือน้องเนี่ยเหมือนกับมีเลือดกำเดาออกมาจากจมูกแล้วน้องก็บอกว่าหายใจไม่ออกพอเอามืออุดจมูกเลือดมันก็ออกทางปากแทน เลือดเนี่ยมันมาอุดที่ปอดแต่ยังไม่รู้ว่าเลือดมันออกมาจากจุดไหน พอเลือดมาอุดตันที่ปอดทำให้น้องเนี่ยขาดอากาศพอขาดอากาศสมองไม่ได้รับออกซิเจนก็เกิดอาการสมองบวมซึ่งสมองเนี่ยบวมมากนะคะจนเมื่อวานตอนบ่ายเนี่ยคุณหมอตั้งโต๊ะแถลงว่าคงต้องรอให้สมองยุบบวมก่อนถึงจะวิเคราะห์สาเหตุของโรคได้ ส่วนประเด็นที่มีความคิดความเห็นกันว่าใช่ไข้เลือดออกหรือเปล่าเพราะว่ามีอาการเหมือนเลือดออกอยู่ในช่องท้องช่องอก คุณหมอบอกว่าไม่ใช่แน่นอนเพราะเช็คดูเลือดของน้องแล้วเนี่ยเกล็ดเลือดมันไม่ได้ต่ำถ้าเป็นไข้เลือดออกเกล็ดเลือดมันต้องต่ำแต่ในเลือดเนี่ยมีกรดมากเพราะว่าน้องขาดอากาศหายใจไประยะหนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้คือคุณหมอปรัญญาที่เมื่อวานนี้นั่งอยู่ข้างๆคุณหมอประสิทธิ์คนแถลงข่าวเนี่ยค่ะคุณหมอปรัญญาเดินทางไปที่โรงพยาบาลสมุทรสาครด้วยนะคะตอนที่ น้องน้ำตาลเข้าโรงพยาบาลสมุทรสาครแล้วคุณหมอปรัญญานี่แหละค่ะเป็นคนทำการผ่าตัดใส่เครื่องพยุงการทำงานของหัวใจและปอดให้น้องก่อนที่จะเคลื่อนย้ายน้องมาที่โรงพยาบาลศิริราช ทางศิริราชเองบอกว่ายังไม่เคยเจอเคสแบบนี้มาก่อนมันยังเป็นปริศนาอยู่ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร คุณหมอพูดถึงขนาดว่า น้องน้ำตาลน่าจะเป็นรายแรกของประเทศไทยด้วยซ้ำนะคะ
เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นไม่สามารถเห็นรอยโรคอะไรที่เป็นสาเหตุของเลือดออกโรคพวกนี้เป็นสิ่งที่เจอน้อยมากเจอไม่บ่อย ไม่อยากเรียกว่า1 ในล้านคือมันเจอน้อยมากแล้วกันเพราะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าโรคอะไรเราไม่สามารถบอกสถิติได้เพียงแต่ว่าไอ้ที่เราเจอบ่อยเช่นเส้นเลือดที่ผิดปกติที่เป็นก้อนจนเรามองเห็นเนี่ยวันนี้ไม่เห็น งั้นพอไม่เห็นเรารู้อย่างเดียวเลือดที่ออกมาเยอะแน่นอนตรงไปตรงมาคือเส้นเลือดมันแตก แต่เส้นเลือดจากไหนตอนนี้ยังไม่รู้ ลักษณะเผอิญผมเข้าใจว่าในโซเชียลมีการสำคัญเอ๊ะเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่าอันนี้ไม่เหมือน อันนี้ไม่เหมือนเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยปกติคนที่เป็นไข้เลือดออกเลือดที่จะออกเกิดขึ้นมักจะสัมพันธ์กับการที่เกล็ดเลือดต่ำหรือเกล็ดเลือดไม่ทำงานแล้วโดยทั่วไปถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะไม่ออกจุดเดียวเราจะเห็นเลือดออกที่อื่นเช่นที่ผิวหนังซึ่งกรณีนี้ไม่มี คือถ้าพูดก็ได้แต่คาดการณ์ว่าอาจจะ คนบางคนเลือดกำเดาออกบ่อยๆเพราะยกตัวอย่างเช่นอยู่ในพื้นที่อากาศแห้งเยื่อบุแห้งก็เกิดเลือดกำเดาออกได้คนบางคนสัมพันธ์กับการขาดวิตามินบางอย่างก็เลือดกำเดาออกได้เพราะช่วงที่กำเดาออกที่ผ่านมาเราไม่ได้เข้าใจว่าอาจจะคงไม่ได้มีการตรวจหรอกว่าเป็นจากอะไรหรือตรวจแล้วอาจจะไม่เจออะไรด้วยซ้ำมันออกแล้วมันก็หยุด
คือจนถึงขณะนี้มันก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะคะว่าตกลงเนี่ยสาเหตุที่ทำให้เลือดมันออกมากจนทะลักออกมาทางปากทางจมูกเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร ตอนแรกเนี่ยทุกคนมีความหวังจะรอให้สมองของน้องเนี่ยยุบบวมลงแล้วก็จะวิเคราะห์สาเหตุอีกครั้งหนึ่ง แต่ที่สุดน้องก็มาจากไปเมื่อคืนนี้นะคะ คุณหมอพูดถึงวิธีการปฐมพยาบาลของคุณแม่ด้วยค่ะคือวันเกิดเหตุเนี่ยน้องน้ำตาลปกติทุกอย่างนะคะทานข้าวกับคุณแม่ทานเสร็จจู่ๆก็พูดกับแม่ว่าเลือดกำเดาออก คุณแม่บอกว่าเอานั่งลงนั่งลงพอนั่งสักพักน้องมีอาการเหมือนกับหายใจไม่ออกเพราะว่าเลือดมันมาอุดตรงทางเดินหายใจ ที่สุดคุณแม่ก็เลยบอกเอานอนลงแล้วคุณแม่ปฐมพยาบาลประโยคสุดท้ายที่ลูกพูดกับแม่ก็คือแม่เลือดออกปาก คุณแม่ปฐมพยาบาลน้องปั๊มหัวใจซึ่งเมื่อวานนี้คุณหมอศิริราชเนี่ยชื่นชมคุณแม่นะคะ โดยที่อาของน้องน้ำตาลบอกว่า ตอนที่น้องมีอาการเนี่ยเริ่มสำลักเริ่มเกร็งคุณแม่ใช้มือควักเลือดออกจากปากของน้องคือเลือดที่มันออกมาเนี่ยมันมีทั้งแบบที่เป็นลิ่มๆแล้วก็แบบที่เป็นน้ำคุณแม่เนี่ยใช้มือควักเลือดออกมาปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจน้องตั้งแต่ที่บ้าน แล้วก็เรียกรถพยาบาล น้องขึ้นรถพยาบาลไปถึงโรงพยาบาลสมุทรสาครก็ไปปั๊มกันตรงนั้นอีกรอบหนึ่ง น้องสู้ครอบครัวสู้ แต่ที่สุดมันก็เป็นข่าวร้าย